การขายไฟท์ระดับตำนานของ UFC หนึ่งในเหตุการณ์ที่ทุกคนจำได้ มาผมจะเล่าให้ฟังครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในปี 2015 เป็นการเจอกันของมหาเทพของรุ่นไลท์เฮฟวีเวทครับ อย่างแชมป์จอห์นโจน เจอกับ DC ครับ ตอนนั้นโจนอายุ 28 DC อายุ 36 เป็นการเจอกันครั้งแรกของทั้งคู่ในศึก UFC 182 ตอนนั้นโจนป้องกันแชมป์มาแล้ว 7 ไฟท์ครับ ส่วน DC ตอนนั้นชกใน UFC มา 4 ไฟท์สถิติตอนนั้นของ DC ในการชกอาชีพไม่แพ้ใครเลยครับ 15 ไฟท์รวด DC นี่โอนย้ายมาจาก Strikeforce นะครับศึกที่ UFC ไปซื้อมา ถือว่าไฟท์ใหญ่เลยครับ แต่เหตุการณ์มันปะทุกันในการแถลงข่าว UFC 178 นะครับกำหนดการเดิมของทั้งคู่ผมขอไม่ลงรายละเอียดละกัน ในงานแถลงข่าวนั้นล่อกันเวทียับเลยครับ เหตุมันเกิดมาจากการที่ DC คิดว่าโจนเนี่ยเอาหัวมา headbutt แก แล้วแกก็ผลักโจนออกไป หลังจากนั้นก็ยับเลยครับเวที แต่ก็ไม่ได้ต่อยกันนะครับ ในศึก UFC 178 เพราะโจนเกิดถอนตัว และมาเจอกันอีกทีในศึก UFC 182 ครับ แต่ระหว่างช่องว่างช่วงนั้นที่โจนถอนตัวเนี่ยขายไฟท์กันรัวๆเลยครับทั้งโจนทั้ง DC แต่เรื่องที่สำคัญที่ผมอยากจะเล่าคือ DC เปิดเผยว่าตอนนั้นในปี 2015 เนี่ยค่าตัวของแกเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 80,000 เหรียญครับบวกกับ win bonus เนี่ยอีก 80,000 เหรียญถามว่าเยอะไหมครับตอนนั้นถือว่าเยอะนะครับแต่ไฟท์นั้นอ่ะ DC แพ้ให้กับโจนครับเท่ากับว่าแกจะได้ค่าตัวอย่างเดียว 80,000 เหรียญครับรวมกับสปอนเซอร์ที่กางเกงแกอีกประมาณ 80,000 เหรียญครับตอนนั้น UFC ยังไม่มีกฎเรื่องเครื่องแต่งกายนะครับเท่ากับว่าตอนนี้เงินที่แกจะได้จริงๆเนี่ยประมาณ 160,000 เหรียญครับตอนนั้นแกคิดในใจแล้วว่าแกคงไม่มีทางทำเงินได้ขนาดนี้อีกแน่นอน แต่เชื่อหรือไม่ครับในอีก 2 วันต่อมาดาน่าไวท์โทรมาหา DC ครับบอกว่ายอดเงินที่เข้าบริษัทเนี่ยมันเยอะมากจากศึก UFC 182 เดี๋ยวพรุ่งนี้ตัวดาน่าแกจะเซ็นเช็คส่งมาให้อีก 1 ล้านเหรียญครับแล้ววันรุ่งขึ้นเนี่ยดาน่าก็เซ็นเช็คมาให้จริงๆครับ1ล้านเหรียญยังไม่รวมโบนัส Fight of the Night ที่โจนและ DC ได้ไปอีกนะครับคนละ 50,000 เหรียญเท่ากับว่าศึก UFC 182 เนี่ยตัว DC เนี่ยจะได้เงินไปราวๆ 1.2 ล้านเหรียญครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณ 10 ปีที่แล้วนะครับว่ากันว่าตัวเลข Pay Per View ของศึก UFC 182 เนี่ยยอดซื้อมันสูงถึงประมาณ 800,000 ยอดซื้อเลยนะครับ ราคา Pay Per View ในปี 2015 เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 60 เหรียญครับ เท่ากับว่าศึก UFC 182 เนี่ยขาย Pay Per View ได้อย่างเดียว 48 ล้านเหรียญครับ เห็นหรือยังครับว่าทำไมการขายไฟท์ถึงสำคัญ